สวัสดีครับแฟนๆตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี นะครับวันนี้เราพบกัน 29 เมษายน 2563 ก็เปลี่ยน สถานที่ออกอากาศนะครับมาที่หมู่บ้านก้าววอเพียงตรงคลอง 7 ปทุมธานีก็ถือโอกาสออกอากาศจากห้องทำงานห้องหนึ่งที่นี่นะครับเพื่อทักทายปราศัยกับพี่น้องท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการครับขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับทั้งแฟนๆรายการที่เป็นแฟนประจำอยู่แล้วนะตรงไปตรงมาทีวีก็ดีตรงประเด็นก็ดีหรือ หลายท่านอาจจะเพิ่งแวะเวียนเข้ามานะครับสู่บรรยากาศกับรายการก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับประเด็นวันนี้จะไม่ยืดเยื้อจะไม่ยาวมาก นะผมตั้งหัวข้อว่าทำไมนะครับกระทรวงแรงงาน ถึงจ่ายเงินประกันสังคมช้า ก็คิดมาได้ตั้งนานว่าเอ๊ะนะครับมันเพราะอะไรเนื่องจากว่า เงิน 5,000 บาทที่จะจ่ายเยียวยาประชาชน นะที่ไม่ได้เป็นพนักงาน นะครับไม่ได้มีอาชีพหลักแหล่งที่เป็นพนักงานที่กินเงินเดือนไม่ได้ยื่นประกันสังคม นะครับก็จ่าย 5,000 บาทอันนี้ก็ช้าแสนสาหัสสากันจนกระทั่งมีคนต้องฆ่าตัวตายนะครับที่คนคิดฆ่าตัวตายใน38รายและเสียชีวิตไปแล้วถึง28รายเพราะการจ่ายเงินช้า อย่างที่ไม่ควรจะช้า หลายคนก็พยายามที่จะมองว่ามาตรการของรัฐบาลคือมันไม่ได้เรื่องมันล้มเหลวระบบข้อมูลล้มเหลวความจริงใจไม่มีนะทำให้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นต้องได้รับความเดือดร้อนอย่างเยอะแยะมากมายนั้นก็เป็นประเด็นที่หนึ่งละที่เราพูดกันอยู่ประจำทุกวัน แต่ปรากฏว่า ในส่วนของประกันสังคมซึ่งถือว่านะครับเป็นงานที่อยู่ในระบบ หมายความว่าพนักงานที่ยื่นประกันสังคมหรือว่าจ่ายเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนนะทั้งนายจ้างจ่าย 5% ลูกจ้างจ่าย 5% รวมเป็น 10% แล้วรัฐบาลก็เอาเงินตรงนี้แหละครับประกันสังคมเอาเงินเข้าไปเก็บ แต่เมื่อเขาตกระกำลำบาก นะฮะ ไม่มีงานทำนายจ้างสั่งหยุดงานนายจ้างเลิกงาน นะนายจ้างหยุดกิจการ แทนที่จะเอาเงินส่วนนี้รีบจ่ายให้กับ พนักงานหรือประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนแต่วันนี้ก็ยังช้า ก็คิดกันตั้งนานว่าเอ๊ะมันเพราะอะไรดีเนาะนะครับกระทรวงแรงงานก็ถือว่าข้อมูลในเรื่องของ ทะเบียนต่างๆมันน่าจะแน่นกว่า 5,000 บาทอีกด้วยซ้ำไป แต่วันนี้ปรากฏว่าผมดูจากการจ่ายเงินเฉพาะมาตรา 33 อย่างเดียวเนี่ยนะครับมีผู้ลงทะเบียนเนี่ย นะถึงประมาณ 1,500,000 คน 1,500,000 คนนะ แต่ปรากฏว่ากระทรวงแรงงานและประกัน สวัสดิการสังคมเนี่ยจ่ายเงินพนักงานออกไปนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะ ผมว่าเผลอๆถึงหรือเปล่ายังไม่ทราบ 120,000 คน ทั้งที่วันนี้เวลาผ่านไปเนี่ยเมษาอันนี้ก็จะสิ้นเดือนอยู่แล้วถ้านับกันจริงๆนะครับก็ประมาณเดือนเศษๆอยู่แล้วอะแต่ทำไมการจ่ายเงินประกันสังคมมันถึงช้านัก ก็มานั่งนึกอีกทีว่าเอ๊ะทำไมมันถึงช้าเพราะมันไม่มีเหตุไม่มีผลในการที่จะต้องช้า นะครับขออนุญาตแชร์ไปพร้อมๆกัน <laughs> นะครับว่าทำไมมันถึงช้า มาดูไปดูมาอ๋อนะครับเพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมเนี่ย เขาชื่อเต่า หม่อมเต่า เอาหม่อมเต่ามาบริหารก็เป็นอย่างนี้สิครับผมก็พยายามจะดูนะว่าเอ๊ะรัฐบาลนี้นะครับใช้มาตรการอะไรถึงการจ่ายเงินประกันสังคมช้านักหนา มาดูชื่อปรากฏว่าชื่อหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานชื่อเล่นแกชื่อว่าเต่า ก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาเต่ามาบริหารนี่ครับ มันถึงได้อย่างนี้ไง นะผมว่าอย่าเอาเต่ามาบริหารไอ้เรื่องอย่างนี้มันต้อง show off รัฐบาลควรจะ show off จากเงินประกันสังคมเนี่ยนะครับวันนี้เชื่อไหม ผู้ใช้แรงงานที่เป็นพนักงานที่กินเงินเดือนเนี่ยนะครับไม่ว่าเป็นพนักงานที่เขาถูกนายจ้างให้ออก ไปติดต่อประกันสังคมวันนี้นะครับยื่นทะเบียนบางคนลงไป2 อาทิตย์แล้ว ก็ยังไม่ได้รับเงิน ยังไม่ได้รับการเยียวยา บางคน3 อาทิตย์ก็ยังไม่รับเงินยังไม่ได้รับการเยียวยาบอกว่ารอการตรวจสอบข้อมูลรอข้อมูลจากนายจ้าง คุณจะไปรอข้อมูลออกจากอะไรจากนายจ้างบางรายนายจ้างก็ส่งเอกสารเนี่ยนะครับเอกสารแจ้งพนักงานลาออกเนี่ยส่งไปยังประกันสังคมแล้วเขาไม่ส่งทางเน็ตเพราะเน็ตคุณก็มีปัญหา การกรอกข้อมูลของกระทรวงแรงงานมีปัญหามาก นะครับมีปัญหามากที่สุดคือกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมทั้งที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาอย่างนั้น เขาส่งข้อมูลเป็นแบบฟอร์มเป็นเอกสารไปประกันสังคมไปกระทรวงแรงงาน ก็เขาถือว่าเขาส่งตามระบบของเขาแล้ว การจะไปกรอกข้อมูลลงใน SSO SOS อะไรของท่านในเว็บไซต์นะก็ยากแสนยากแสนเข็ญกรอกยากที่สุด นะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนที่ยุ่งยากน้อยคนที่เป็นนายจ้างนะครับที่จะกรอกข้อมูลออกมาได้ เพราะอะไร การจะติดต่อที่กระทรวงแรงงานโอ้โหหมุน50สายนะครับยังไม่ติดเลย รอกันครึ่งวันเนี่ยนะกว่าจะรับสายได้เนี่ย รับสายแล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาอีกหลายเรื่องหลายราวนี่คือตัวปัญหา ว่าประกันสังคมทำไมถึงจ่ายช้านั่นคือข้อมูลล้มเหลวหรือเปล่า ข้อมูล 5,000 บาทคุณล้มเหลวไปทีนึงแล้ว วันนี้ 5,000 บาท แล้วก็พูดแล้วพูดอีก คนที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจริงๆวันนี้ยังได้รับเงินไม่ถึง5ล้านคนเลยจากการลงทะเบียนทั้งหมด28ล้านคนกว่าๆจำหน่ายถอนออกไปไม่เท่าไหร่เองนะครับไม่กี่พันกี่หมื่นคน นะยังรอตรวจสอบอีก5-6 ล้าน7ล้าน นั่นคือความล้มเหลวของข้อมูลรัฐบาลแทนที่จะมาโชว์ให้เห็นซะหน่อยนะครับประกันสังคมไหนคุยนักคุยหนาว่าประกันสังคมมีเงินรออยู่แล้วคุณดึงไว้ทำไม คุณดึงไว้ทำไมเงินประกันสังคมเป็นเงินของ ประชาชนเป็นเงินของลูกจ้างของนายจ้างวันนี้ผมขอทำหน้าที่แทนลูกจ้างหน่อยเถอะ รายการตรงประเด็นจะไม่ปราณีปราศัยอีกต่อไปแล้ว ผมก็พยายามค้นชื่อเพราะปกติรัฐมนตรีทั้งคณะนี่ผมจำชื่อได้คนเดียว จำได้2คน นะคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีจุลินทร์นะครับที่จำชื่อได้แม่นเพราะอะไร มีเรื่องการกักตุนหน้ากากมีเรื่องของหน้ากากแพงในเรื่องการจัดหาหน้ากากไม่ได้นะครับไปคุยว่าหน้ากากมี2ล้านชิ้นถึงเวลาเอาไปเอามาหน้ากากไม่มีก็เลยจำชื่อจุลินทร์ได้จำได้อีกคนรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับคุณอนุทิน อันนี้ก็จำได้เพราะเจ้าหวดหมออันนี้ก็จำชื่อได้รัฐมนตรีทั้งคณะผมจำได้3คน ผมจำไม่ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานชื่ออะไรก็เลยไปหาข้อมูลนะโยมะ หาไปหามาว่าชื่อหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล ไปดูไปดูมาอ๋อผู้สื่อข่าวเขียนว่าแกชื่อเช่นชื่อเต่า พลเอกประยุทธ์คุณอย่าเอาเต่ามาบริหาร ปรากฏว่านี่นะ ข่าวเขาบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยเรียกเลขามาคุยบอกว่าเรียกเมื่อไหร่รู้ไหมเพิ่งเรียกเมื่อวันที่27 เมษายนนี่เอง ทำไมช้าจังกะเต่า วัน 27 เมษายนเรื่องหยุดงานเขาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนแล้วไม่ใช่เหรอประกาศพรกฉุกเฉินตั้งแต่วันที่ 26 นะประชาชนลำบากก่อนวันที่ 26 ไม่ทราบเต่าทำไมช้าจังเพิ่งมาเรียกเลขาสำนักงานประกันสังคมมาคุยเมื่อวันที่ 27 เมษายนบอกว่าประกันสังคมเนี่ยทำไมคุณจ่ายช้าจังคุณอย่าฟอร์มอยู่กับมา อย่าฟอร์มเรียกเลยความจริงไม่มีเงินหรือเปล่ารัฐบาลยืมไปไม่คืนหรือเปล่าหรือว่ารัฐบาลเป็นหนี้คุณอยู่หรือว่าคุณต้องการเงินเพื่อสแปรอะไร นะครับจึงไม่ยอมจ่ายเงินผู้ทำงานหรือว่าพนักงานที่เขากินเงินเดือนเนี่ยเงินประกันสังคมต่างๆเนี่ยนะครับที่เขามีทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมตามมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 33 ก็คือพนักงานโดยปกติ 39 ก็เคยเป็นแล้วก็ลาออก 40 ก็อาชีพอิสระต่างๆที่เขายื่นประกันสังคม คือยื่นในนามของตัวเองไม่ว่าจะมาตราใดก็แล้วแต่ก็เป็นมาตราที่คุณเอาสตังค์เข้าไปทั้งสิ้น เงินทุกบาททุกตังค์อยู่ที่ประกันสังคมเป็นเงินของประชาชน เป็นเงินของผู้ใช้แรงงานเป็นเงินของพนักงาน ที่เขากินเงินเดือน ที่เขายื่นภาษียื่นประกันสังคมต่อประกันสังคม แล้วเต่าไปรออะไร27 เมษายนเพิ่งเรียกเลขามาคุย นะฮะบอกว่าอะไรรู้ไหมว่าจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 จำนวนที่ประกันสังคมจะต้องจ่ายเขาเนี่ย 62% นะค่าจ้างที่กำหนดชดเชยไว้สูงสุดไม่เกิน 9,300 บาท แล้วก็เวลานั้นนะครับเขาต้องปิดกิจการอะไรต่างก็ไม่เกิน 90 วันที่จะต้องจ่าย ลงทะเบียนไว้ 1,500,000 คน อันนี้ผมยังไม่เชื่อข้อมูลผมว่าลงทะเบียนมากกว่านี้ นะครับอันนี้เฉพาะมาตรา 33 นะครับลงทะเบียนไว้ 1,500,000 คนก็คือพนักงานทั่วไปที่เขารับผลกระทบ แต่เยียวยาไปได้แค่ 120,000 คน ผมยังไม่เชื่อข้อมูล นะครับ อันนี้คือปัญหา ทำไมล่ะครับ1 เดือนจ่ายแค่ 120,000 คนยังไม่ถึง 10% ของพนักงานที่เขาจ่ายเงินประกันสังคมคุณเลย ผมว่าเปลี่ยนชื่อเล่น นะครับพลเอกประยุทธ์ นะแจ้งหม่อมเต่า ให้ไปเปลี่ยนชื่อไหม การจะบริหารบ้านเมืองอย่าเอาชื่อเต่ามาเล่น มันไม่ได้ วันนี้เพิ่งเรียกเลขาไปคุยเมื่อวันที่27ทำไมไม่เรียกไปคุยตั้งแต่วันที่1 เมษายนล่ะครับหรืออย่างช้าวันที่2 เมษายนไปรออะไรอยู่ อันนี้คือปัญหาของบ้านเมืองที่มันเกิดวิกฤตเพราะกระบวนการการทำงานของรัฐบาลของกระทรวงต่างๆล่าช้าจึงมีคนฆ่าตัวตาย คุณไม่รู้หรอครับดูข่าว ผมดูข่าวผมหดหูใจมาก ประชาชนเอาครกไปจำนำเอาหม้อหุงข้าวไปจำนำ เอาเครื่องไม้เครื่องมือก่อสร้าง นะครับแม้กระทั่งสว่านเจาะก็ต้องเอาไปจำนำผมดูข่าวผมมีความรู้สึกโอ้โหนี่มันสุดๆประชาชนต้องไปยืนรอแถวเพื่อเอาข้าวแค่1 กล่องต่อวันต่อมื้อ วันหนึ่งได้กินกล่องเดียวแต่ยอมไปยืนรอเข้าคิว เพื่อจะเอาเงินประทังชีวิตไปหนึ่งมื้อ หม้อหุงข้าว ดูโรงรับจำนำเขาบอกหม้อหุงข้าวมาใบเล็กหรือใบใหญ่ หม้อหุงข้าว เขาถาม ผู้ว่าราชการจังหวัดไหนถามที่ไปโรงรับจำนำอ่ะบอกว่าหม้อหุงข้าวเนี่ยใบใหญ่ก็แสดงว่าใบใหญ่นะครับก็คือร้านค้าที่เขาขายของเขาขายกับข้าวเขาขายไม่ได้คุณไปสั่งปิดร้านเขาเขาต้องเอาหม้อหุงข้าวไปจำนำ มันจะได้สักกี่บาท แต่เขายอมที่จะเอาหม้อหุงข้าวซึ่งเป็นเครื่องมือในการทำมาค้าขายเอาไปจำนำพลเอกประยุทธ์พอจะรู้เรื่องนี้บ้างไหมหม่อมเตาอย่าเตาสมชื่อ รู้เรื่องนี้บ้างไหมเอาเครื่องมือสว่านเนี่ยตัวหนึ่งนะครับไม่กี่บาท ซื้อใหม่ก็1,000 กว่าบาทแต่ยอมเอาไปจำนำ100 200ยอมที่จะไม่มี อะไรเครื่องไม้เครื่องมือไปทำงานเพื่อไปจำนำได้100 200 บาทเอาเงินมาซื้อกับข้าวกิน คุณมีหัวจิตหัวใจอย่างนี้บ้างหรือเปล่า คุณเคยจนไหม คุณเคยลำบากไหม อันนี้ประเด็นที่ผมพูดตรงๆสำหรับวันนี้นะครับขอทำหน้าที่ในฐานะเป็นตัวแทนของลูกจ้างหน่อยเถอะ เพราะว่าเขาทนเราไม่ไหวแล้ววันนี้ลูกจ้างไม่พอใจแล้วนะครับเริ่มที่จะบุกประกันสังคมแล้ว เขาไปติดต่อที่ประกันสังคมเนี่ยครับไปทั้งวันนะเรื่องเดียวเนี่ย แล้วยังไม่ได้เรื่องอีก ประกันสังคมเนี่ยเขายอมเสียเวลานะครับไปติดต่อว่าเรื่องของฉันไปถึงไหนเนี่ยนะครับไปทั้งวันยังไม่ได้เรื่อง ก็หมายความว่ายังตอบไม่ได้ ว่าจะจ่ายให้เมื่อไหร่ ข้อมูลกำลังตรวจสอบอยู่คุณจะตรวจอะไรกันนักกันหนากระทรวงแรงงาน หรือว่าคอมพิวเตอร์คุณเสียทั้งเดือน บอกว่าพนักงานไม่พอวันนี้นะครับการตรวจข้อมูลเรื่องประกันสังคมคุณไม่ต้องใช้คนงานเยอะ ข้อมูลคุณอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ไอ้ที่เขาจ่ายเงินประกันสังคมช้าวันเดียวรุ่งขึ้นมีหนังสือแจ้งแล้วปรับเขา จะดำเนินคดีกับเขา แล้วเวลาคุณจะจ่ายเงินให้เขาทำไมมันช้านัก อันนี้ก็คือประเด็นที่หยิบยกมาพูดกันหม่อมเตาบอกว่าเชิญเลขามาและออกคำสั่งด่วนกระทรวงแรงงาน ที่ 219/63 เรื่องแต่งตั้งเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบประกันสังคมปี 63 ให้แต่งตั้งข้าราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคและเขตกรุงเทพมากกว่า 1,200 ราย เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล อะไรกันนักกันหนา แต่งตั้ง 1,200 รายเพิ่งแต่งตั้ง ทำไมมันช้านักละหม่อมเตาผมว่าคุณลาออกไปดีกว่า เรียกร้องให้หม่อมเตาลาออกนะครับเพราะคุณเคยจนอย่างเขาหรือเปล่าคุณเคยลำบากจากพี่น้องประชาชนไหม คุณเคยลำบากจากพี่น้องผู้ใช้แรงงานบ้างไหม นะอย่าให้เขาไปปรามาสว่าคุณชื่อหม่อมเตาชื่อเล่นว่าเตาช้าอย่างเตา อย่าให้เขาพูดอย่างนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าเต่าเอาเต่ามาบริหาร มันบริหารแค่นี้ยังไม่ประสบความสำเร็จก็เอาออกไปเสีย เห็นบอกว่าพรรคพลังประชารัฐก็จะปรับกันยกใหญ่แย่งอำนาจกันอยู่ไม่ใช่หรือจะปรับครม.พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณจะเข้าไปยึดอำนาจในฐานะหัวหน้าพรรคข่าวก็ว่าอย่างนั้นจริงไม่ใช่เหรอจะปลดหัวหน้าออกจะเอาเลขาออกจะปรับครม.อย่างนั้นหรือ นะครับอันนี้เขาเป็นข่าวอยู่แต่ผมก็ยังเชื่อตามข่าวอยู่เอ้าในเชื่อตามข่าวปรับเอาเตาออกได้ไหม นะเอากระต่ายกับเตาเอากระต่ายมาบริหารหน่อยได้ไหม นะบ้านเมืองจะได้แก้ไขปัญหาได้นะครับอันนี้ฝากประเด็นสำหรับท่านผู้ชมจริงๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ในเมื่อรัฐบาลประกาศ ที่จะขยายพรกฉุกเฉินออกไปอีก1 เดือน ก็เป็นปัญหาว่ามาตรการของรัฐบาลที่ขยายอีก1 เดือนนั้นจะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมากน้อยขนาดไหนอันนี้คือประเด็นนะครับ กระทบมากอยู่แล้ว วันนี้นะครับทั้งเคอร์ฟิวทั้งพรกฉุกเฉินทำให้ประชาชนลำบากต้องถึงขั้นเอาหม้อหุงข้าวไปจำนำเอาครกไปจำนำนะฮะเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องใช้ประกอบอาชีพโดยเฉพาะช่างเอาไปจำนำเพราะไม่มีเงินจะกิน ถ้าคุณเปิดมาตรการผ่อนปลน ด้วยความที่การบริหารของรัฐบาลนี้ผมขออนุญาตใช้คำว่าล้มเหลวจริงๆผมใช้ล้มเหลวจริงๆนะผมขออนุญาตพูดคำนี้จริงๆพูดแบบตรงๆนี่แหละไม่ต้องอ้อมค้อมตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อม ขนาดจะประกาศพรกฉุกเฉินคือมีมติครม.ไปแล้ว ว่าตั้งแต่1 พฤษภาไปถึงสิ้นเดือนพฤษภาเราจะมีการต่อพรกฉุกเฉินมีมติไปเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่สามารถตอบได้ว่า มาตรการผ่อนปลนที่คุณจะใช้ระหว่างการต่ออายุพรกเนี่ยคุณจะใช้มาตรการอะไรบ้างยังต้องคิดกันอยู่เลย นี่คือความล้มเหลวของการบริหาร อย่างน้อยนะครับรัฐบาลมีมติครม.บอกว่าจะประกาศพรกฉุกเฉินต่อไปอีก1 เดือน ท่านต้องตอบได้แล้วค่ะใน1 เดือนที่เราจะต่อเนี่ยมาตรการผ่อนปลนเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5ห้างจะให้เปิดแบบไหนอันนี้ยังคิดกันอยู่เลย ร้านตัดผมจะให้เปิดแบบไหนร้านอาหารจะให้เปิดแบบไหนเหล้าจะให้ขายแบบไหนไม่ให้ขายแบบไหนประชาชนจะต้องทำอย่างไร1 เดือนที่ผ่านมาคุณไม่ได้ประเมินเลยว่าถ้าคุณจะต่อพรกฉุกเฉินนี่นะ คุณจะเอามาตรการอะไรบ้าง เพื่ออะไรอย่างน้อยๆนะครับให้สามารถพอกินพออยู่กันอยู่ได้บ้าง พร้อมไปกับการประกาศพรกฉุกเฉิน เขาจะได้มีการวางแผนเขาได้ รัฐบาลนี้คุณได้เข้าใจประเด็นอย่างนี้บ้างไหมคุณเคยลำบากเหมือนเขาไหมเขาพูดตรงๆนะวันนี้ผมขอพูดแบบ คือมัน ขอทำหน้าที่แทนจริงๆอ่ะเราเองนะครับก็เดือดร้อนแต่ว่าไม่เดือดร้อนมากเท่ากับผู้ใช้แรงงานไม่เดือดร้อนกับพี่น้องประชาชน นะครับที่ หาเช้ากินค่ำ นะครับไม่มีเงินเก็บ ไม่มีงานทำก็ไม่มีเงินกินเขาเดือดร้อนมากกว่าเยอะไอ้ผมเป็นทนายความเนี่ยก็ยังพอก้อมแก้มก้อมแก้มไปได้เดือดร้อนไหมเดือดร้อนทุกคนกิจการก็ต้องปิด นะครับแต่ว่าเดือดร้อนน้อยกว่า แต่คนที่เดือดร้อนมากมาตรการของรัฐบาลคุณจะต้องชัด ประกาศมาวันนี้ทันทีว่าเอาละมาตรการวันนี้8 ข้อ 10 ข้อ จะทำอะไรบ้างเขาจะได้วางแผนกันต่อไป ไม่ใช่วันนี้ต้องขอหารือดูกันเป็นระยะระยะ อะไร1 เดือนผ่านมายังไม่มีข้อมูลเลยเหรอครับ วันนี้โควิดเนี่ยนะครับคนตายไม่เท่าไหร่ แต่คนจะตายเพราะเศรษฐกิจเพราะไม่มีจะกินเนี่ยจะมากกว่าโควิดคอยดูต่อไป เศรษฐกิจจะล้ม ยังไงไม่มีทางรอดดูการขายรถก็เห็นชัดดูพี่น้องเกษตรกรพี่น้องทำมาหากินเอาของไปจำนำก็ชัด SME ไปไม่รอดหรอกครับถ้ามาตรการของธนาคารเป็นอย่างที่ว่าผมถึงเสนอไง เสนอว่าอย่างมาตรการของธุรกิจครับขนาดกลางหรือ SME เนี่ย คุณต้อง ลดดอกเบี้ยเขาเลยใครก็แล้วแต่ที่เป็นหนี้ธนาคารลดไปเลยอย่างน้อย 50% ไม่ใช่รออย่างเดียวไม่ใช่ขยายอย่างเดียว6 เดือนค่อยมาจ่าย3 เดือนค่อยมาจ่ายทั้งต้นและดอก นะเพราะมันไม่สามารถแบ่งเบาอะไรได้เพราะเขาไม่มีรายได้ต่อให้3 เดือนเปิด นะครับ หรือว่าพรกฉุกเฉินไม่ต่อเขาจะเอาเงินที่ไหนแล้วเขาช็อปมาตั้งแต่ประกาศตั้งแต่โควิดแล้วอ่ะเขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายต่อและดอกเบี้ยยังเหมือนเดิมไม่ได้มีลดอะไร ทำไมรัฐบาลไม่ประกาศลด 50% อย่างต่ำไป และ คนที่พอมีจะจ่ายเพื่อเป็นการโปรโมชั่น รัฐบาลก็ลดไปเลยครับ 80% คือใครพอผ่อนไหวผ่อนไปเลยช่วงระหว่างนี้นะยาวไปถึง2 ปี รัฐบาล ให้ธนาคารคิดดอกเบี้ยได้ไม่เกิน 20% ถ้าใครมีปัญญาผ่อนในช่วงนี้ไปตลอด มาตรการของรัฐบาลควรจะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือจะพยุงนะครับไม่ได้แปลว่าแก้พยุง SME ให้พอประคับประคองตัวได้ไอ้เจ๊งน่ะมีแน่นอน แต่ว่าจะลดภาระและลดการเจ๊งให้น้อยลงเพื่อพยุงเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ1 ปี 2 ปีข้างหน้าเอายากครับ นะรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าคนจีนกำลังรออยู่นะครับพร้อมที่จะมาเที่ยวไทยคุณอย่าพูดอย่างนั้นดีกว่าหนึ่งคุณให้เขาเที่ยวไหม คุณให้เขายัง คุณอย่าพูดแบบเอาใจอย่าใช้จิตวิทยาผมบอกว่าการแก้ปัญหาของรัฐบาลนี้อย่าใช้จิตวิทยานะครับจงใช้ความจริงในการบริหารเอาละครับวันนี้ใช้เวลาพอสมควรตั้งใจมาเจาะแท้ๆเลยวันนี้ขอทำหน้าที่แทน พนักงานที่กินเงินเดือน แทนพนักงานที่ไม่ได้กินเงินเดือนแต่ว่าทุกคนที่ยื่นประกันสังคม นะครับที่ยื่นประกันสังคมต่อประกันสังคมทั้งหมด ไม่ว่ายื่นประกันสังคมด้วยตนเอง นะครับหรือบริษัทยื่นให้ หรือพนักงานที่ถูกบริษัทนั้นเขาให้ออกเพราะเขาไม่มีเงินจ้าง หรือพนักงานที่ เป็นพนักงานอยู่แต่นายจ้างอาจจะไม่จ่ายค่าแรงหรืออาจจ่ายแค่ครึ่งเดียว แล้วก็ให้ไปขอรับเงินส่วนของประกันสังคม นะครับ ทุกฝ่ายวันนี้ยืนยันว่าช้าบางฝ่ายนะครับคนขอเป็นล้านเห็นบอกว่ามีจ่ายไปแค่800,000 ผมว่าน่าเกลียดมาก เพราะฉะนั้นขอฟ้องไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมจะไม่ฟ้องไปที่คนชื่อเต่า หรือหม่อมเต่า ฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าอย่าเอาเต่ามาบริหาร ให้เอากระต่ายมาบริหาร วันนี้ความอดอยากความยากจน รอเต่าไม่ได้ เพราะว่า 27 เมษาเวลาผ่านมาเกือบเดือนเต่าเพิ่งเรียกเลขามาคุยว่าทำไมมันช้า เต่ามันควรจะเรียกมาตั้งแต่วันสองวันแรกว่าเฮ้ยต้องเร่งให้เร็วงานต้องเร่งและก็เร็ว อย่าช้าเป็นขาด3 วัน 7 วันคุณต้องเสร็จ3 วัน 7 วันไม่เสร็จคุณนั่นแหละเสร็จต้องเล่นเลขาอย่างนี้ถ้าเต่าไม่เป็นเต่าวันนี้เพราะไอ้เต่ามันเป็นเต่า หม่อมราชวงศ์ชื่อเล่นว่าเต่า บ้านเมืองก็เลยเป็นเต่าไปแทนผลเผลอพลเอกประยุทธ์เป็นเต่าด้วยหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการขอบคุณได้กรุณาแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ พูดกันแบบวันนี้ไม่ยิ้มแล้วล่ะ นะครับเพราะผมโกรธแทนพนักงาน ผมโกรธแทนลูกจ้าง ผมโกรธแทนคนที่เขารับความลำบาก ผมเคยลำบากมาก่อน ผมเคยไม่มีเงินมาก่อนผมรู้หัวอกของคนไม่มีเงินครับ แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้หัวอกนี้หรือไม่ไม่ทราบหม่อมเต่าผมเชื่อว่าไม่รู้ความรู้สึกนี้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ คงไม่มีครั้งใดที่ท่านไม่มีตังค์หรอกครับ เพราะฉะนั้น คุณจะเป็นเต่าคุณเป็นไปแต่บริหารงานคุณต้องเป็นกระต่ายคุณต้องเร่งและคุณต้องเร็วและคุณต้องชนะ ความลำบากของพี่น้องประชาชนโดยเร็ว เพื่อลดภาระเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ลดการฆ่าตัวตาย ลดการบุกกระทรวงแรงงาน กระทรวงการคลังเขาบุกมาแล้วนะครับ อันนี้คนงาน นะพนักงานถ้าขืนช้าอย่างเต่าวันนี้ นะครับขอไป1.5 ล้านวันนี้จ่ายไปแค่120,000โอ้ยนะครับ120,000นี่ข้อมูลขนาดไหนยังไม่ทราบเลยนะอันนี้ประเภท33อย่างเดียวนะบางประเภทเห็นบอกว่าจ่ายไปแค่800,000คนผมดูข่าววันก่อนนะเฮ้ย 8,000 คน นะครับจากคนขอเป็นล้านจ่ายไปแค่ 8,000 เหมือนกันอะไรกันนักกันหนานะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขออนุญาตใช้เวลากับท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ขอบคุณแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับถ้าเห็นว่า รายการนี้จะถึงหูเต่า นะครับ ก็ได้กรุณากดแชร์ไปถึงเต่าให้ได้ผมเชื่อว่ารัฐบาลติดตามรายการตรงประเด็นอยู่นะครับขออนุญาต แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเต่านะครับ จะได้เป็นกระต่ายสักทีหนึ่งและพี่น้องประชาชนจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปพร้อมกันด้วย ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเต่าในฐานะที่ทำงานช้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ